ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการ การประกันคุณภาพภายนอก การศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน นายชัยสิทธิ์ สิงห์บุตร ประธานกรรมการ นายสมิทธ โพธิสาขา กรรมการ และนางสาววิลาวัณย์ รักษาธรรม กรรมการและเลขานุการ ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลท่าจำปา อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนม เขต 2 เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยมีนายธัญเทพแสงสุวรรณ เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา ปัจจุบันมีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 23 คน จำนวนนักเรียนปีการศึกษา 2567 มีทั้งหมด 308 คน โรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว ขอนำเสนอข้อมูลการดำเนินงานของโรงเรียน ตามมาตรฐานและตัวชี้วัดของการตรวจเยี่ยมสถานศึกษา การประกันคุณภาพภายนอก ระดับการศึกษาปฐมวัย ดังนี้ มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กปฐมวัย ตัวชี้วัดที่ 1.1 เด็กเจริญเติบโตสมวัย สุขภาพแข็งแรง และมีพัฒนาการด้านการเคลื่อนไหว โรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว ได้ดำเนินการพัฒนาเด็กปฐมวัยด้านร่างกาย ซึ่งมีร่องรอยหลักฐานย้อนหลัง 3 ปีดังนี้ โครงการส่งเสริมสุขภาพนักเรียน การแปรงฟัน การดื่มนม กิจกรรมออกกำลังกายตอนเช้า กิจกรรมกีฬาสี กีฬาระดับกลุ่มเครือข่ายท่าจำปา กีฬาระดับอำเภอ กีฬาระดับเขต ซึ่งการดำเนินโครงการกิจกรรมดังกล่าว ส่งผลให้เด็กปฐมวัยมีร่างกายแข็งแรง มีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์มาตรฐานของเด็กปฐมวัย และนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงิน ในการแข่งขันกรีฑาวิ่ง 50 เมตรหญิงระดับอำเภอ ตัวชี้วัดที่ 1.2 เด็กมีพัฒนาการด้านสติปัญญาเรียนรู้และสร้างสรรค์ โรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว ได้ดำเนินการกิจกรรมการเรียนรู้ในห้องเรียน โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย จนส่งผลให้ผู้เรียนมีสติปัญญาเหมาะสมกับวัย โดยอ้างอิงหลักฐานจาก แผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ และบันทึกผลหลังการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ สมุดรายงานประจำตัวเด็ก ค่ายวิชาการ กิจกรรมวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติด ตัวชี้วัดที่ 1.3 เด็กมีพัฒนาการด้านภาษาและการสื่อสาร โรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว ได้ดำเนินการโครงการกิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติ วันสุนทรภู่ วันคริสต์มาส กิจกรรมภาษาไทยวันละคำ ภาษาอังกฤษวันละคำ กิจกรรมการท่องคำศัพท์ภาษาไทยภาษาอังกฤษ 1.4 เด็กมีพัฒนาการด้านอารมณ์และจิตใจ โรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว ได้จัดประสบการณ์การเรียนรู้แก่ผู้เรียน ผ่านกิจกรรมกีฬาสี กีฬาระดับอำเภอ กีฬาระดับเขต การเล่นดนตรี กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ซึ่งผลการดำเนินการดังกล่าว ส่งผลให้ผู้เรียนมีพัฒนาการด้านอารมณ์และจิตใจ ตามเกณฑ์และเหมาะสมกับวัย โดยอ้างอิงหลักฐานจาก แบบบันทึกพฤติกรรมเด็ก สมุดรายงานประจำตัวเด็ก ตัวชี้วัดที่ 5 เด็กมีพัฒนาการด้านสังคมและคุณธรรม โรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว ได้ดำเนินการกิจกรรมตักบาตรวันพระ ค่ายธรรมะ กีฬาสี กิจกรรมการนั่งสมาธิ กิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระหน้าเสาธง มาตรฐานที่ 2 การบริหารจัดการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย ตัวชี้วัดที่ 2.1 วิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา ผู้บริหารมีการประชุมกับภาคีเครือข่าย เพื่อนำมาจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษา โดยผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว โดยมีร่องรอยหลักฐานคือ บันทึกการประชุม ตัวชี้วัดที่ 2.2 กลยุทธ์และเป้าหมายของสถานศึกษา ตามข้อเสนอแนะด้านบุคลากร ครูมีชั่วโมงการอบรมไม่ครบ 20 ชั่วโมงต่อปี สถานศึกษาจึงได้จัดการอบรมให้บุคลากร ด้านการใช้เทคโนโลยีเพื่อการจัดการเรียนรู้ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และการอบรมออนไลน์ ตัวชี้วัดที่ 2.3 ผู้บริหารสถานศึกษามีภาวะผู้นำทางวิชาการ และบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล โรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว มีการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล รับฟังความคิดเห็น ความพึงพอใจของผู้ปกครอง นักเรียน ในการจัดการศึกษาของนักเรียน และความพึงพอใจในการใช้บริการโรงอาหาร ห้องปฏิบัติการต่างๆ โดยมีการประชุมชี้แจง นิเทศ ตามแผนการนิเทศของโรงเรียน ตัวชี้วัดที่ 2.4 การพัฒนาวิชาชีพผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว มีการสำรวจความต้องการในการพัฒนาวิชาชีพของครู ในปีการศึกษา 2567 โดยมีการจัดอบรม การใช้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การจัดการอบรมเชิงปฏิบัติการโครงการพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้านการจัดการเรียนรู้ ICT ศตวรรษที่ 21 เรื่องการสร้างสื่อการสอนผ่านแอปพลิเคชัน สู่การประเมิน PA นอกจากนี้ยังมีการอบรมที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครพนมเขต 2 และการอบรมออนไลน์ ตามความต้องการของตนเอง โดยใช้งบประมาณตามแผนพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยมีร่องรอยหลักฐานคือ รูปเล่มสรุปโครงการ ข้อมูลการเข้าร่วมอบรม แบบประเมินการทำงานของบุคลากร ตัวชี้วัดที่ 2.5 การนิเทศครู และการประเมินการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ โรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว มีคำสั่ง แผน ตารางการนิเทศ มีโครงการนิเทศชั้นเรียนตามแผนปฏิบัติการ และนำผลการนิเทศติดตาม มาวิเคราะห์ ปรับปรุง และวางแผนการแก้ไขอย่างต่อเนื่อง จนเกิดผลดีแก่ผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 2.6 การใช้สื่อสนับสนุนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้อย่างเพียงพอและปลอดภัย โรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว มีแผนการพัฒนาสื่อและเทคโนโลยี มีการตรวจสอบและประเมินการใช้สื่อ มีตารางการจัดกิจกรรม และมีแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน ได้แก่แหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง การปลูกผัก การเลี้ยงปลา การเลี้ยงไก่พันไข่ การปลูกมะนาว การปลูกแก้วมังกร การเลี้ยงหมู รวมไปถึงการเรียนรู้จากปราชญ์ชาวบ้าน ในการเล่นดนตรีเป่าแคน การทำปลาร้าปลาอีตุ ซึ่งโรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว เป็นศูนย์การเรียนรู้แห่งเดียว ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต 2 ซึ่งท่านคณะกรรมการทุกท่านสามารถดูร่องรอยหลักฐานจากเล่มทะเบียน และเยี่ยมชมแหล่งเรียนรู้ได้ในลำดับต่อไป ตัวชี้วัดที่ 2.7 การจัดสภาพแวดล้อมแหล่งเรียนรู้ที่มีความมั่นคงและปลอดภัย โรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว มีแผนบำรุงอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม ตามโครงการบริหารจัดการของฝ่ายบริหารงานทั่วไป มีการจัดห้องเรียนให้มีความปลอดภัย ซึ่งมีหลักฐานเชิงประจักษ์จากการเยี่ยมชมห้องเรียน ซึ่งจะได้เรียนเชิญกรรมการทุกท่าน เยี่ยมชมในลำดับต่อไป ตัวชี้วัดที่ 2.8 สวัสดิการ สวัสดิภาพ แนวทางการป้องกันโรค อุบัติภัย ภัยพิบัติ โรงเรียนได้เข้าร่วมการประกวดส้วมสุขสันต์ โรงอาหารดี โดยมีการคัดเลือกผู้ประกอบการผ่านภาคี 4 ฝ่าย โดยให้อาหารมีคุณภาพ ปริมาณ ตามแบบประเมินความพึงพอใจ และตาม School Lunch รับประทานให้อิ่ม ไม่อิ่มเติมได้ อาหารที่เหลือนำไปห่อให้นักเรียนที่มีจิตอาสา ที่ช่วยดูแลความเรียบร้อยภายในโรงอาหาร มีการปรับปรุงสุขาให้พร้อม ปลอดภัย ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากครูผู้เกษียณอายุราชการ สร้างห้องน้ำนักเรียนใหม่1หลังจำนวน 4 ห้อง และห้องน้ำครู 1 ห้อง ตามโครงการสุขาดีมีความสุข มีห้องพยาบาลที่จัดสรรได้อย่างเหมาะสม และมียาที่ซื้อใหม่ตามแผนงบประมาณประจำปี มีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุ หนี ซ่อน สู้ การป้องกันภัยพิบัติและอัคคีภัย ซึ่งได้รับความร่วมมือจากหน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย องค์การบริหารส่วนตำบลท่าจำปา และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าจำปา ซึ่งวันนี้ได้มาออกบูธในการมีส่วนร่วมการจัดการศึกษา ให้ท่านคณะกรรมการได้รับชมด้วยค่ะ ตัวชี้วัดที่ 2.9 กระบวนการเฝ้าระวังการคัดกรองเบื้องต้นสำหรับเด็กที่มีความต้องการช่วยเหลือ โรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว มีการเยี่ยมบ้าน พูดคุยกับผู้ปกครอง และสังเกตพฤติกรรมเด็กเป็นรายบุคคล และแก้ปัญหาตามกรณีเช่น นักเรียนไม่ยอมพูดจาเข้าสังคม ครูได้จัดกิจกรรมนันทนาการให้คุ้นเคย พูดคุยและกระตุ้นผู้เรียนให้รู้สึกอบอุ่นปลอดภัย และกล้าที่จะเผชิญคุยกับเพื่อนๆ ในกรณีที่ผู้ปกครองมารับไม่ทันตามเวลาเลิกเรียน เช่นนักเรียนจากบ้านดง อยู่นอกเขตพื้นที่บริการ มีระยะทางประมาณ 20 กิโลเมตร มีปัญหามารับไม่ทันเวลา หรือผู้ปกครองที่รับราชการที่ไม่สามารถมารับได้ทันเวลา และผู้ปกครองนักเรียนคนอื่นๆ ที่มีปัญหาแตกต่างออกไป รวมทั้งผู้ปกครองที่ต้องการให้บุตรหลานต่อยอดประสบการณ์ โดยผ่านกิจกรรมครูจิตอาสาเนอร์เซอรี่ ดูแลจัดกิจกรรมเตรียมการเรียนรู้เสริมประสบการณ์ จากเวลา 15 นาฬิกาถึงเวลา 16 นาฬิกา ซึ่งบางคนอาจเลยเวลาจนผู้ปกครองมารับ กิจกรรมดังกล่าวเป็นการแก้ปัญหาช่วยเหลือผู้ปกครอง และพัฒนาผู้เรียน ซึ่งได้รับความพึงพอใจจากผู้ปกครองจำนวนมาก 2.10 การสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วม โรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว มีภาคีเครือข่ายในการร่วมจัดการศึกษา และทำ MOU ร่วมกับมหาวิทยาลัยนครพนม ในการจัดกิจกรรม เพื่อพัฒนาผู้เรียนในการนำนักศึกษามาฝึกประสบการณ์สอน องค์การบริหารส่วนตำบลท่าจำปา โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าจำปา ปราชญ์ชาวบ้าน การทำปลาร้า จักสาน เป่าแคน หมอสู่ขวัญ ตำรวจ มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์เรียนรู้เด็กปฐมวัย ตัวชี้วัดที่ 3.1 หลักสูตรและแผนการจัดประสบการณ์เรียนรู้ โรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว ได้มีการประชุมผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการพัฒนาการจัดทำหลักสูตรให้ทันต่อความเปลี่ยนแปลงและความต้องการของผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 3.2 การจัดกิจกรรมพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่เหมาะสมกับวัย โรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว ได้จัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีความพอเพียง ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ประจำวัน และโครงการวันสำคัญต่างๆ เช่น กิจกรรมหน้าเสาธง การเดินแถว การทำความสะอาดเขตพื้นที่รับผิดชอบ การทำความสะอาดห้องเรียน ห้องน้ำ ซึ่งท่านคณะกรรมการสามารถดูร่องรอยหลักฐานจากตารางกิจกรรมประจำวันในห้องเรียน ตัวชี้วัดที่ 3.3 ครูประเมินพัฒนาการของเด็กอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ฝ่ายบริหารวิชาการมีการชี้แจง และติดตามการวัดประเมินผลพัฒนาการของผู้เรียนตามแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 1.1 ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว ได้ดำเนินการผ่านกิจกรรมบริษัทสร้างการดี โครงการเสริมสร้างคุณธรรมและธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โรงเรียนสุจริต การทำสบู่มะนาว สบู่สับปะรด สมุนไพร ซึ่งได้รับรางวัลชนะเลิศ กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และนำเสนอผลงานบริษัทสร้างการดี ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีพุทธศักราช 2564 อีกทั้งยังได้ดำเนินการผ่านกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ กิจกรรมรักการอ่าน การแข่งขันวิชาการ กิจกรรมวันสุนทรภู่ และกิจกรรมวันคริสต์มาส ตัวชี้วัดที่ 1.2 ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว ได้ดำเนินการผ่านกิจกรรมตามโครงการและแผนปฏิบัติการ ประกอบด้วย โครงการเศรษฐกิจพอเพียง โครงการไทยย้อ สถานศึกษาสีขาว ปลอดอบายมุข โรงเรียนวิถีพุทธ To be number one กิจกรรมต่อต้านยาเสพติด กีฬาสู่ความเป็นเลิศ ค่ายคุณธรรม ค่ายลูกเสือ ทัศนศึกษา ซึ่งโรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว ได้รับการรับรองคุณภาพโรงเรียนคุณธรรม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับ 3 ดาว กิจกรรมเรียนดีต้องมีที่ยืน ปีงบประมาณ 2564 ระดับเขตตรวจราชการ ตัวชี้วัดที่ 1.3 ผู้เรียนสามารถนำตนเองในการเรียนรู้ โรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว ได้พัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้ โดยครูเป็นผู้อำนวยความสะดวกในการเรียนการสอน ให้ผู้เรียนสามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง ใช้กระบวนการแบบ Active Learning ตอบสนองความต้องการของผู้เรียนในโลกยุคใหม่ ผ่านกิจกรรมที่หลากหลายจากแหล่งเรียนรู้ภายในและภายนอกห้องเรียน เช่น ห้องสมุด ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องวิทยาศาสตร์ ห้องดนตรี การเรียนรู้ศิลปะ การเล่นกีฬา แหล่งเรียนรู้ภายในชุมชน แหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง และได้รับการจัดสรรงบประมาณจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อจัดทำวิจัยที่สนับสนุนให้นักเรียนจัดการเรียนรู้ด้วยตนเอง ผ่าน 6E Learning ตามแนวคิด STEM BCG Model จนทำให้ผลงานนักเรียนเกิดเป็นชิ้นงานผ้าพิมพ์ลาย จนนำไปสู่การผลิตสินค้าจำหน่าย โดยผ่านกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม วิทยาศาสตร์ การงานอาชีพ ศิลปะ ซึ่งจะได้เรียนเชิญท่านคณะกรรมการ เยี่ยมชมโครงงานอาชีพ เรื่องผ้าพิมพ์ลายธรรมชาติ Eco Printing จากภูมิปัญญาสู่สากลในลำดับต่อไป มาตรฐานที่ 2 การพัฒนาคุณภาพ การบริหารจัดการสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2.1 วิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา โรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว ได้มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคีเครือข่าย เพื่อทำการ SWOT Analysis โดยใช้ C PEST และ 7S เพื่อให้ทราบจุดแข็ง จุดอ่อน และนำมาจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา 5 ปี และแผนปฏิบัติการ โดยมีวิสัยทัศน์ดังนี้ มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพตามมาตรฐานสากล บนพื้นฐานความเป็นไทย มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ตัวชี้วัดที่ 2.2 นโยบาย ทิศทาง กลยุทธ์ และแผนงาน สอดคล้องกับวิสัยทัศน์และพันธกิจ คุณภาพด้านผู้เรียน ผู้เรียนส่วนใหญ่อ่านไม่คล่องตามระดับชั้น โรงเรียนจึงจัดกิจกรรมอ่านคล่องเขียนคล่อง กิจกรรมพัฒนาผลคะแนน RT ภาษาไทยวันละคำ ห้องสมุด 3D กิจกรรมรักการอ่าน โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เพื่อให้นักเรียนอ่านออกเขียนคล่องตามมาตรฐาน ตัวชี้วัดที่ 1.3 ผู้บริหารสถานศึกษามีภาวะผู้นำทางวิชาการ และบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล โรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว มีการบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล มีการประชุม PLC รับฟังแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างผู้บริหารกับครู มีการสำรวจความพึงพอใจของผู้เกี่ยวข้อง ผู้ปกครอง นักเรียน ในการจัดการศึกษา โรงอาหาร ห้องปฏิบัติการ เพื่อนำผลมาสรุป วางแผน มาบริหารจัดการ เช่นผลสำรวจความพึงพอใจการใช้โรงอาหาร สถานศึกษาได้นำผลสำรวจมาพิจารณา ที่ตอบสนองความต้องการตาม School Lunch ส่งผลให้อาหารรสชาติดี พอเพียงต่อความต้องการของผู้เรียน และมีการทำวิจัยแก้ปัญหาของผู้เรียนทุกภาคเรียน ตัวชี้วัดที่ 2.4 แผนงานและการดำเนินงานด้านการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว ได้ทำแบบสอบถามความจำเป็น ซึ่งนำไปสู่การทำแผนงาน โครงการ พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา กิจกรรม PLC มีการสนับสนุนครูให้เข้ารับการอบรมที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต 2 เช่น การอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรวิทยาศาสตร์พลัง10 2. การอบรมเชิงปฏิบัติการ สร้างและพัฒนาข้อสอบ เพื่อยกระดับสมรรถนะความฉลาดรู้ด้านการอ่าน ด้านคณิตศาสตร์ และด้านวิทยาศาสตร์ 3. การประชุมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่ยืดหยุ่นตอบสนองต่อความสนใจของผู้เรียน และสืบสานศาสตร์พระราชา เป็นต้น มีโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีการส่งเสริมบุคลากรพัฒนาตนเองศึกษาต่อนอกเวลาราชการ ระดับปริญญาโท ได้แก่ คุณครูนารดาป้องกัน และคุณครูสุดารัตน์ดาวน้อย โดยมีร่องรอยหลักฐานคือ รายงานโครงการและรายงานการพัฒนาตนเองของคณะครู ตัวชี้วัดที่ 2.5 กระบวนการนิเทศ การปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ โรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศ มีปฏิทินการออกนิเทศ อย่างเป็นกัลยาณมิตรตามตาราง และบันทึกสมุดนิเทศของครูแต่ละรายวิชา ซึ่งครูนำข้อเสนอแนะมาปรับปรุงพัฒนา โดยมีหลักฐานคือ แบบบันทึกการนิเทศในชั้นเรียน และวิจัยในชั้นเรียน มีการจัดการศึกษาพิเศษและเด็กเรียนรวม ซึ่งผลการดำเนินงานทำให้ผู้บริหารได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม ในการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านการจัดการศึกษาแบบเรียนรวม กลุ่มพื้นที่การศึกษาประจำเขตตรวจราชการที่ 11 ตัวชี้วัดที่ 2.6 การใช้สื่อ อุปกรณ์ ระบบเทคโนโลยี เพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษา ผู้บริหารสนับสนุนเทคโนโลยี สื่อเพื่อให้ครูได้ใช้ในการจัดการเรียนการสอน ซึ่งในปีพุทธศักราช 2566 ได้จัดสรรเครื่องคอมพิวเตอร์ ที่ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์จำนวน 20 เครื่อง ตัวชี้วัดที่ 2.7 การจัดสภาพแวดล้อม อาคารสถานที่ปลอดภัย และถูกสุขลักษณะ โรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว มีแผนบำรุงรักษาอาคารสถานที่ โดยมีแผนจากกลุ่มบริหารงานทั่วไป ดำเนินโครงการสถานศึกษาน่าอยู่ กิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย โรงเรียนปลอดขยะ สุขาดีมีความสุข ได้ปรับปรุงให้ถูกสุขลักษณะจำนวน 34 ห้อง และได้รับการสนับสนุนจากครูผู้เกษียณสร้างใหม่จำนวน 1 หลัง 4 ห้อง เป็นเงินงบประมาณ 200,000 บาท มีการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารลีลาวดี เปลี่ยนหลังคา เปลี่ยนฝ้า เปลี่ยนกระเบื้อง อาคารแสงตะวัน ซ่อมหลังคาอาคารเฟื่องฟ้า ปรับปรุงซ่อมแซมทาสีให้สะอาดสดใสน่าอยู่น่าเรียน ตัวชี้วัดที่ 2.8 สวัสดิการ สวัสดิภาพ แนวทางการป้องกันโรค อุบัติภัย ภัยพิบัติ ฝ่ายบริหารงานทั่วไป จะทำโครงการโรงอาหารดีมีคุณภาพ โดยภาคีเครือข่ายนักเรียน ทำแบบสำรวจความคิดเห็น และคัดเลือกผู้ประกอบการมาประกอบอาหาร ให้มีคุณภาพได้มาตรฐาน ตามสคูลลันช์ ปรับปรุงโรงอาหารให้สะอาดถูกสุขลักษณะ จัดโต๊ะ เก้าอี้ ให้เพียงพอต่อจำนวนนักเรียน พัฒนาห้องน้ำห้องส้วม ผ่านกิจกรรมสุขาดีมีความสุข มีการปรับปรุงห้องพยาบาลให้สะอาด จัดตั้งงบประมาณ มีการซื้อยา และอุปกรณ์ปฐมพยาบาล ให้มีความพร้อมเพียงพอทุกปี มีการประสานงานกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าจำปา เพื่อป้องกันโรคทั่วไปและโรคอุบัติใหม่ การดูแลสุขภาพ การช่วยเหลือผู้ป่วยเบื้องต้น และมีการประสานความร่วมมือ จากองค์การบริหารส่วนตำบลท่าจำปา ซ่อมแผนเผชิญเหตุ อุบัติภัย อัคคีภัย หนี ซ่อน สู้ ตัวชี้วัดที่ 2.9 ระบบและกระบวนการช่วยเหลือผู้เรียน โรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว ได้ใช้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ในการรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล คัดกรอง แยกประเภท เป็น 4 กลุ่มคือ กลุ่มนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษ กลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง และกลุ่มมีปัญหา โดยการใช้โปรแกรมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนผ่านสมาร์ทโฟน ในการคัดกรอง ตัดผลการเรียน ให้คะแนนความดี หรือตัดคะแนนพฤติกรรม ซึ่งผู้บริหาร ครู นักเรียน ผู้ปกครอง สามารถเข้าดูข้อมูลได้ทุกเมื่อที่ต้องการ และเป็นโรงเรียนต้นแบบในการพาน้องกลับมาเรียน ในการติดตามเด็กนักเรียนเข้าสู่ระบบ และแก้ไขปัญหาเด็กที่ไม่สามารถเข้าเรียนตามระบบได้ โดยใช้โครงการ 1 โรงเรียน 3 รูปแบบ ซึ่งโรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว เป็นโรงเรียนต้นแบบของโครงการนครพนมโมเดล และได้รับรางวัลการยกย่องจากผู้ว่าราชการจังหวัด นายธัญเทพแสงสุวรรณ ผู้อำนวยการโรงเรียน ได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ได้รับรางวัลเจ้าหน้าที่พนักงานส่งเสริมความประพฤติดีเด่น ปีพุทธศักราช 2566 ถึง 2567 ได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการการประเมินระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ระดับเขตตรวจราชการ 21 ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข เป็นวิทยากรและคณะกรรมการประเมินสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขจังหวัดนครพนม ได้รับการพิจารณาบำเหน็จความชอบจากสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ซึ่งกิจกรรมและรางวัลต่างๆที่ได้รับทำให้โรงเรียนในพื้นที่ใกล้เคียงมาศึกษาดูงาน ตัวชี้วัดที่ 2.10 การเสริมสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง องค์กรและชุมชน เพื่อความร่วมมือในการสนับสนุน โรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว มีการประชุมสร้างความเข้าใจในการจัดการศึกษาแก่ผู้ปกครอง นักเรียน ชุมชน ภาคีเครือข่าย รวมทั้งการสร้างภาคีเครือข่ายในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอน เช่นการทำ MOU กับมหาวิทยาลัยนครพนม เพื่อพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ โดยการจัดนักศึกษาฝึกประสบการณ์ การจัดการเรียนการสอน นอกจากนี้ยังมีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าจำปา สถานีตำรวจภูธรท่าอุเทน ปราชญ์ชาวบ้าน แหล่งเรียนรู้ภายในชุมชน เช่น ฐานการเรียนรู้บุคคลสำคัญ วัดท่าดอกแก้ว หมอแคน หมอสู่ขวัญ ผู้นำประกอบพิธีทางศาสนา และการทำปลาร้ากลุ่มแม่บ้านบ้านท่าดอกแก้ว มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 3.1 การออกแบบหลักสูตรและแผนการจัดการเรียนรู้ ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว ได้ประชุมผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อปรับปรุงหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน หลักสูตรพุทธศักราช 2567 เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้เรียน มีแผนเพื่อปรับปรุงคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 8 ประการ ตัวชี้วัดที่ 3.2 การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว มีหลักฐานร่องรอยเอกสารเชิงประจักษ์ที่แสดงว่าครูนำผลการจัดกิจกรรมไปพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียน คือนักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต 2 การแข่งขันจัดทำหนังสือเล่มเล็ก ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 การแข่งขันร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ประเภทชายเดี่ยว ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 การแข่งขันวาดภาพระบายสี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 บุคคลออทิสติก การประกวดโครงงานอาชีพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 นี่เป็นเพียงรางวัลเพียงบางส่วนที่ได้รับ ซึ่งยังมีอีกหลายรางวัล ดังที่จะเรียนเชิญท่านคณะกรรมการชมจากแฟ้มผลงานนักเรียนในลำดับต่อไป ตัวชี้วัดที่ 3.3 ครูวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีหลักฐานร่องรอยเชิงประจักษ์ ดังที่จัดแสดงในนิทรรศการของแต่ละกลุ่มสาระ ซึ่งจะขอเรียนเชิญท่านคณะกรรมการทุกท่าน เยี่ยมชมในลำดับต่อไป